ต้องบอกว่าในยามวิกฤตครับ น้ำใจจากพี่น้องชาวลาวคือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเพื่อนแท้มีอยู่จริงครับ หมวยสนัญญา วงศ์คำสอน ตัวแทนหน่วยงานช่วยเหลือแม่หญิงและเด็กน้อยที่ด้อยโอกาสจากประเทศลาวครับ เปิดรับบริจาคซื้อของอุปโภคบริโภค ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่หาดใหญ่ประเทศไทยครับ ล่าสุดมียอดบริจาคราว 200 ล้านกีบ หรือประมาณ 300,000 บาท เผยยามบ้านเมืองวิกฤตตอนเขื่อนแตก คนไทยหลั่งไหลเข้ามาช่วย แล้วคราวนี้จะให้คนลาวนั่งมองเฉยๆ ไม่ช่วยอะไรเลยได้อย่างไรครับ
ทุกคนครับผม คนลาวไม่ทิ้งกันนะครับ คนลาวก็ไม่ทิ้งประเทศไทยนะครับ คนลาวก็สำนึกบุญคุณที่คนไทยช่วยเหลือน้ำท่วมตอนเขื่อนแตกนะครับทุกคน กราบสบายดีหรือว่าสวัสดีพี่น้องทั้งสองฝั่งนะครับ บ่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนะครับ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวเฮาเองนะครับผม พี่น้องครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเอ็มอีกคือเก่าครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงเช้านะครับ ผมได้ตื่นขึ้นมาถ่ายคลิปนะครับ หลังจากผมได้เห็นข่าวนะครับ มีพี่น้องชาวลาวเฮาได้บริจาคเงินนะครับ ทะลุไปกว่า 200 ล้านกีบ หรือว่าประมาณ 300,000 บาทนะครับทุกคน มันก็เฮ็ดให้คนลาวคือผมนี่ก็รู้สึกปลื้มใจนะครับ ดีใจที่ลาวเฮาก็มีส่วนหนึ่งนะครับ ผมได้ช่วยเหลือนะครับ พี่น้องภัยน้ำท่วมทางหาดใหญ่นะครับ หรือว่าพี่น้องที่ประสบภัยนะครับ น้ำท่วมที่หาดใหญ่นะครับ เฮ็ดให้มีผู้เสียหายหลายนะครับผม หรือว่าบ้านเมืองนะครับผม เสียหายหลายอย่าง ก็เลยเฮ็ดให้คนลาวเฮาก็มีน้ำใจนะครับ ระดมทุนนะครับ ได้อยู่ 200 ล้านกีบนะครับ ซึ่ง 200 ล้านกีบมันก็บ่น้อยนะครับผม ก็เท่ากับว่า 300,000 บาทเลยนะครับทุกคน ก็เป็นมูลนิธิคือกันนะครับผม ก็คือเป็นมูลนิธิอยู่บ้านเฮานะครับผม อยู่ประเทศลาว เพิ่นได้ระดมเงินนะครับ มาซอยเหลืออยู่ประเทศไทยนะครับ มันเห็น มันก็สุดยอดเลยอะครับผม คือไทยน้ำท่วมนะครับ ลาวเฮาก็บ่อยู่เฉยนะครับ บ่ได้นิ่งเฉย เพราะว่าตอนที่ลาวเฮาน้ำท่วมนะครับ อยู่ตอนเขื่อนแตกนะครับ เขื่อนแตกนะครับ ไทยเพิ่นก็ได้ระดมทุนไปซอยนะครับ บ่ว่าจะเป็นทางกู้ชีพนะครับ หรือว่าเป็นเงินนะครับผม เพิ่นก็ได้เดินทางไปซอยเฮานะครับ เฮาก็ต้องได้ คือเห็นแล้วก็ต้องบ่ลืมบุญคุณเนาะ จำเป็นก็ต้องได้ระดมทุนนะครับ ฝั่งมูลนิธิเพิ่นนะครับ ก็เลยระดมทุนนะครับ ก็เลยได้เงินมานะครับ ช่วยเหลือ อันนี้ผมก็ชมเชยนะครับ ชมเชยแฮงนะครับ ชมเชยคือ นี่แหละครับ น้ำใจของมนุษย์นะครับผม มนุษย์ หรือว่าน้ำใจของเพื่อนร่วมชาตินะครับ หรือว่าเป็นมนุษย์คือกันนะครับ ทุกคน ก็อยากส่งกำลังใจ ผมคนหนึ่งก็อยากส่งกำลังใจนะครับ ผมส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับ หาดใหญ่ทุกคนเลยนะครับผม ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับผม จั่งใดก็สู้ๆ นะครับพี่น้อง คันน้ำท่วมมานี่ก็คือบ้านเมือง หรือว่าเครื่องใช้ หรือว่าเครื่องของทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเสียหายหมดเลยพี่น้อง เสียหาย บ่ จริงๆ อะ โอ้ เฮาบ่อยากให้มันเกิดแนวนี้เลย แม่นบ่พี่น้อง คือว่าคลิปนี้ผมอยากเอามาให้พี่น้องได้รับชมนำกันนะครับ ว่าประเทศลาวเฮาก็มีน้ำใจนะครับ ก็ได้ช่วยเหลือคือกันนะครับ ช่วยเหลือคือกันนะครับ บ่ได้นิ่งเฉยนะครับทุกคน โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดใจนะครับผม หรือว่ากดติดตามให้ช่องบ่าวเอ็มคนพลัดถิ่นนะครับ ได้ที่เอาข่าวดีๆ นะครับ บ้านเมืองเฮามานำเสนอให้พี่น้องนะครับผม พี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่าทางฝั่งลาวได้รับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับผม